ว้าว
เสือเผื่อป้ายักกวนเด้อ
ตกมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้นะคะก็ไม่เช้ามากนะคะทุกคน เวลาอยู่ที่ประมาณแปดโมงกับอีกสี่สิบห้านาทีนะคะ สภาพอากาศวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่สิบห้าองศานะคะ ทุกคนก็ช่วงนี้การเก็บบลูเบอรี่นะคะ อากาศก็เริ่มเย็นลง เริ่มหนาวลงแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้พี่น้องชาวไทยนะคะ ที่เดินทางมาเก็บบลูเบอรี่ที่ประเทศฟินแลนด์แล้วก็ประเทศสวีเดนนะคะ รักษาสุขภาพแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่ที่แข็งแรงนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้ เราจะไปเข้าป่าประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ทุกคนอยากได้อีกสักถังหนึ่งนะคะ ก่อนที่วันเสาร์เราจะได้พักผ่อนกับครอบครัวนะคะ ทุกคนเราไปกันเลยค่ะ เรามาถึงป่ากันแล้วนะคะ ทุกคนมีเพื่อน standby รออยู่ สองสาม คนนะคะ ก็ไม่รู้เราจะไปถูกหรือเปล่าเนาะตอนนี้เนาะ โอ้ย
เดี๋ยววันอาทิตย์จะมาเล่นเอาตรงนี้เดี๋ยววันอาทิตย์มาด้วย
อืม อืมฮะ
ตอนเช้าไง
วันอาทิตย์งานบ่ายสอง
เดี๋ยวนะ
อืม
เดี๋ยวป้าเขายืนให้
อ่าอ่าอ่า โอ้ยดกค่ะ ดกดกใหญ่ๆ ตายแล้วคนถ่ายไม่ได้เก็บที่นี่ <laughs> โอ้
คนเก็บไม่ได้ถ่ายค่ะดูสิค่ะดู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 ค่ะดูค่ะดูค่ะอุ้ยดูค่ะดูค่ะ
ยคนเก็บไม่ได้ถ่ายอุ้ยยุง ไหน อุ้ยดำเมี่ยมเลยค่ะ
อื มแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ
อืม
ก็เข้ามาทางเนี้ยทำไมหนูไม่เจอ
เออ
ก็ก็ยูเดินตลอดไปอ่ะยูไม่นั่งไง
มามานั่งตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ
อืม
ตอนแรกๆอากาศเริ่มหนาวพอเก็บไปสักพักหนึ่งเหงื่อออก
ค่ะดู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 คนเก็บใส่เสื้อสิคะเนี่ย
อืม เนี่ยค่ะ มีบูท มีหมวก มี แมสปิดหน้านะคะ แล้วก็มีกระเป๋าน้อยนะคะ
เอาค่ะนี่ยุงกัดค่ะ
ใส่โทรศัพท์โทรศัพท์เนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ เนี่ยค่ะ
ก็มาเดินเก็บตาม
อืม
ป้านี่แหละ
เก็บใกล้ๆกันค่ะอบอุ่นดีบรรยากาศในป่านะคะ
ถ้าถ้าตามถ้าตามเคยป้าจริงๆอยู่ที่บ่ค่อยได้นะไม่ได้เพราะเจ้าเก็บสะอาดเกิน
วันวันนี้ในที่สุดป่าความลับก็ถูกเปิดเผยไปแล้วอีกป่าหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเนาะ
ตอนนี้ห้าคนน่ะอยู่ในป่านี่
อืม
ว่าจะไม่บอกแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะ อืม สงสารน้องๆนุ่งๆค่ะนะคะอืม
สงสารน้องค่ะ เหลือใจก็
อุ้ยแต่ที่จริงเวลาเราถ่ายคลิปกับไอ ภาพจริงเนาะ ในในคลิปมันไม่ค่อยดกแต่ใน
จริง
เออ จริงๆเนาะเวลาถ่ายออกมา
เวลาถ้า
บลูเบอรี่นี่ถ่ายถ่ายรูปไม่ขึ้นกล้องนะคะ ทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะ
ใช่ใช่มันเหมือนกับอายอายยังไงไม่รู้
อืม เนาะ เนี่ยค่ะ
อายกล้องเหรออายกล้อง
เราเพิ่งได้ เท่าไหร่เอ่ย ดูสิ ตักสองรอบนะคะ ประมาณ หนึ่งโล
ตักสองรอบแบบตักไม่เต็ม
อืม ตักไม่เต็ม งั้นก็ต้องรีบตักก่อนแล้วค่ะทุกคนเนาะ เนี่ยสองคน
อืมอืม เดี๋ยวเอาถังไปเก็บกันด้วย
สองคนนั้นเขาเป็นมือโปรแล้วนะคะทุกคนเขาก็แต่งตัวมิดชิดนะคะเรามาแบบฉับฉวยสองชั่วโมงก็ใส่ปกตินะ
ป้าเอาไปเก็บหน่อย เอาตรงนี้ค่ะ
เย็บ
อันนี้เอาไปเก็บกันนะคะ เต็มแล
เต็ม้แล้วนะคะหนึ่งถังป้าใช้เวลากี่ชั่วโมง
ว เดี๋ยวกันนะตัวตอนนี้เวลากี่โมงละ
ตอนนี้อ่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม ต้นไม้จะสูงโปร่งประมาณนี้ค่ะ
สองถังแล้วป้าแป๊บเดียวอ่ะ
ป้ากลับบ้านเถอะ
ไป <laughs> เริ่มงานเริ่มกี่โมงวะอ๋อชั่วโมงกว่าค่ะ
อืม ป้ากลับบ้านเถอะ อืม
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งนะคะถ้าเราเจอป่าดกๆเราก็จะใช้เวลาเก็บประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะแต่ถ้า
แต่ดกของหนูก็คือใช้สองชั่วโมงเหมือนเดิม
อืมแต่ถ้าเจอแบบป่าที่มัน
ถ้าไม่ดกก็
เหี่ยวหรือว่าไม่ดกนี่ก็จะจะใช้เวลาเยอะกว่านั้นไม่ดกก็สองชั่วโมงนะคะทุกคน
ก็เยอะกว่านั้น ไม่ดกก็สองชั่วโมงค่ะ ดกก็สองชั่วโมงค่ะ
มันเมื่อยค่ะมันเมื่อยแหงมันไม่มีแรงสอยนะคะ
โอ้ยมันเหนื่อยนะ
เนาะเนี่ยค่ะ
วันนี้ก็ไม่
อืม ทุกคนก้านนี้ดกมากๆแล้วก็ใหญ่มากๆค่ะ อืม
เพราะว่าปีนี้ขับรถเป็น
อืมแป๊บเดียวนะคะคุยกัน ดำเมี่ยมลูกสวยมากเลยค่ะมีก้านติดนิดนึงเนาะ อืม ว้าว
เผื่อเผื่อป่าจะควรเด้อ
ดกมาก
เราจะต้องมาเจอหลังเดียวแต่วันหลังเราไม่ พรุ่งนั้นพรุ่งนี้มา
มาจ้าทุกคนวันนี้เช้าวันเสาร์นะคะเรามาเก็บ เต็มถังหนึ่งแล้วนะคะทุกคนเนาะ ก็เป็นป่าใกล้ๆบ้านนะคะป่าความลับของป้าแพนนะคะ ปุ้ยเต็มหรือยังอีกนิดนึงนะคะของน้องปุ้ย ไปเรากลับบ้านกันเถอะสิบเอ็ดโมงแล้ว
ได้หนึ่งค่ะ
ได้หนึ่งถัง <laughs> มาตอนเก้าโมง ก็สองชั่วโมงหนึ่งถังห้าสิบยูโรยังยังไม่เสร็จจ้าป้ายังไม่เสร็จได้จ้าเอาไปคัดให้ความสวยอีกนะคะ คิดถึงแหละพรุ่งนี้มาอีก อ ออกมาแล้วนะคะทุกคนได้คนละหนึ่งถังกับน้องปุ้ยนะคะ เนี่ยค่ะ อุ้ย ห้าสิบยูโรนะคะ พันแปดร้อยบาทได้มาแล้ว มาทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยยังง่วงนอนอยู่เลยค่ะทุกคนหลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วเนาะเรายังไม่ได้เอาไปขายนะคะเพราะว่าเราขายแบบที่มันทำความสะอาดแล้วนะคะก็คือบลูเบอรี่เนี่ยเวลาเราเก็บมาเนี่ยค่ะทุกคนเนาะมันก็จะมี เศษขยะเศษใบไม้นะคะ กิ่งไม้ติดอยู่เนาะทีนี้เราก็ต้องเอามันมาทำความสะอาด ทีนี้การทำความสะอาดมันก็ยากพอๆกันกับการที่เราไปเก็บในป่าค่ะทุกคนแต่เราได้นั่งเฉยๆนะคะ ก็คือเราก็จะเลือก เศษขยะออกนะคะ ทุกคนใช้เวลาอยู่ถังหนึ่งประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะ ก็ตัวนี้นะคะทุกคนเนาะ ที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเลือกดูว่าอย่างลูกเนี้ยมันเหี่ยวเนี่ยลูกทุกคน เนี่ยลูกนี้มันเหี่ยวเราก็หยิบมันออกนะคะ ลูกนี้มันมีก้านมีใบอย่างเงี้ยติดอยู่เนี่ยค่ะเราก็เด็ดมันออกนะคะ บางคนนะคะ บางเจ้าก็ทำแบบไม่ต้องเด็ดมันออกลูกค้าเขาก็ไม่ลูกค้าเขาก็พอใจนะคะ แค่ทำให้มันสะอาดนะคะ มันไม่ได้ สกปรกแต่เราอยากทำให้มันสวยเนาะอย่างก้านตัวนี้เนี่ยเราอยากทำให้มันสวยเราก็เด็ดมันออกนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็ต้อง เนี่ยค่ะหลักๆคือใบมงใบไม้กิ่งมงกิ่งไม้พวกนี้มันก็ต้องออกไปเนาะวันนี้เรายังเหลือสองถังนะคะ ที่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เราจะทำให้มันเสร็จสักถังหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเอา ส่งข้อความไปบอกลูกค้าให้ลูกค้ามารับเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สะอาดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ถาดหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยนะคะใช้เวลานานพอสมควรนะคะ นานพอสมควรประมาณเกือบสิบนาทีเลยเดี๋ยวเราจะเทตัวใหม่ลงไปอ่ะ เทนิดนึงเนี่ยค่ะ นี่คือตัวที่มันยังไม่ทำความสะอาดนะคะมันก็จะสกปรกประมาณเนี้ย สองถังสวยๆรอลูกค้านะคะก็ยังทำความสะอาดได้ ยังมีก้านติดอยู่ค่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะ ก็ถือว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วในอีกถังหนึ่งนะคะสองถังนี้ไอ้สองลังนี้นะคะก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยูโรค่ะทุกคนประมาณ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ รอลูกค้ามารับถึงที่บ้านนะคะ ทุกคนลูกค้ามารับแล้วนะคะนี่ ได้ตังค์มาแล้วนะคะหนึ่งร้อยยูโรค่ะทุกคนก็เหนื่อยนะคะแต่ก็คุ้มเนาะเห็นเงินแล้วก็ชื่นใจนะคะทุกคนเราไม่ได้ขายเป็นถังแล้วนะคะทุกคนเราขายเป็นกิโลแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ